เมื่อเป็นนโยบายแล้วนะท่านผบ.ตร.ได้กำชับมาโดยตลอด นะฮะแล้วผมรายงานเบื้องต้นให้ท่านผบ.ตร.ท่านกำชับว่า สั่งการให้นำชุด ลงมาช่วยเหลือสนับสนุนการปฏิบัติ ของสภ.พะเยานะผมจึงสั่งการให้ไทยแคททั้งภาค 5 ภาค 6 นะฮะไทยแคทก็คือ เป็นหน่วย ป้องกันปราบปรามการละเมิด เด็ก ทางเพศ ทางอินเทอร์เน็ตนะครับลงมาช่วยจัดชุดช่วยกันนะครับ ก็เป็นเหตุให้มีผลการจับกุม มาตั้งแต่วันนี้เป็นถึง8 ถึง 10 รายแล้วยังมีต้องออกหมายจับเพิ่มอีกครับ ใช้สื่อโซเชียลไปในทางที่ผิดๆนะครับขอให้ หยุดการปฏิบัติการลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะเรามี ชุดปฏิบัติการที่จะไล่จับท่าน อยู่ตลอดเวลานะครับ ให้เขาผมจะทิ้งชุดปฏิบัติการไว้ที่นี้เพื่อสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับแล้วคอยสอดส่องดูแล นะครับเราได้ส่งผู้ชำนาญการมาช่วยด้วยนะครับ
อย่างนี้เพิ่มขึ้นอีกไหมครับ
มีครับ มีแน่นอน เราขยายผลอยู่นะครับยังไม่จบนะฮะนี่เป็นปฏิบัติการ ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่กวานพะเยาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เป็นวันแรกนะตั้งแต่เมื่อวานนี้ผมคอยอยู่ที่เชียงใหม่ นะจนกระทั่งทางนี้รายงานมาเราก็ เป็นปฏิบัติการลับนะเริ่มจับกุมตั้งแต่เมื่อวาน ครับ ปฏิบัติการกวานพะเยาป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์โดยมีวัตถุประสงค์ทางเพศนะครับโดย และใช้ สื่อออนไลน์ ชอบเล่นกันนักใน Facebook เนี่ย นะไลน์บ้าง Facebook เนี่ยผมสืบจากตรงนี้เลยนะครับ สืบจากตรงนี้แล้วส่งเคสมาที่พะเยาเลย เพราะว่าหรือสื่อโซเชียลเนี่ยมันเข้าที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย นะอีกหน่อยมันจะไม่มีพื้นที่แล้ว สำคัญ ชื่อทั้งหมดเป็นชื่อสมมุตินะครับ ชื่อสมมุติ เพราะในพรบค้ามนุษย์เนี่ยมีมาตราที่จะป้องกัน ไม่ให้เปิดเผย นะรายชื่อของเหยื่อหรือผู้เสียหาย หรือกระทำการอื่นใดให้เป็นที่ทราบไม่จำเป็นต้องเปิดนะหรือกระทำการอื่นใดให้เป็นที่ทราบว่าบุคคลผู้นั้นเป็นเหยื่อหรือเป็นใครครับก็ผิดกฎหมายแล้ว ครับ
ครับผม
ก็ประชุมนั่ง
เดี๋ยวผม ที่ผมติดงานอยู่
ขออนุญาตกราบเรียนท่าน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านผู้การประจำภาค 5 และมีทีมสืบสวนภาค 5 ไทยแขกภาค 5 ภาค 6 และ
คนละไม้คนละมือ จนทำให้งานสำเร็จลุล่วง ไปด้วยดี